ต่อไปนะคะจะเป็นการวิธีการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ ก็จะมีได้หลายวิธีนะคะ เช่นนะคะ ถ้าเราต้องการจะสร้างโฟลเดอร์ไว้บนเดสก์ท็อปนะคะ วิธีการก็คือให้เราคลิกขวาบนเดสก์ท็อปนะคะ เลือก New นะคะ แล้วไปที่โฟลเดอร์นะคะ ก็คือคำสั่ง new folder หลังจากนั้นคลิกนะคะ มันก็จะขึ้นโฟลเดอร์มาให้ โดยให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ของเรานะคะ อันนี้ลอง test ดูนะคะ เราก็จะได้โฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์ แต่ถ้าเราต้องการจะสร้างโฟลเดอร์ในโฟลเดอร์นะคะ วิธีการก็คือให้เรายกตัวอย่างเช่นเราจะสร้างโฟลเดอร์ test ในโฟลเดอร์ test 1ในโฟลเดอร์ test อีกทีหนึ่งนะคะ วิธีการก็คือให้เราคลิกขวาเลือก new นะคะ แล้วไปที่โฟลเดอร์นะคะ test 1 แล้วก็ตั้งชื่อให้มันนะคะหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้เราไปที่เมนูบาร์นะคะ เลือก new folder ได้เลยนะคะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกัน test 1 test 2นะคะ นี่เป็นวิธีการสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือโฟลเดอร์นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างโฟลเดอร์เดิมนะคะ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะคะก็คือง่ายๆ เช่นเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ new folder เป็นชื่ออื่นนะคะ เราก็คลิกขวาเลือก rename นะคะ เลือก rename เปลี่ยนเป็น ee test 5นะคะ test 5 หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้เราคลิกเลือกที่โฟลเดอร์ที่เราจะเปลี่ยนชื่อแล้วกด F2 นะคะ กด F2 ที่คีย์บอร์ด และเปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะ และเปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะ หรือถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ทั้งหมดในโฟลเดอร์นั้นนะคะ วิธีการก็คือให้เรากด Ctrl A นะคะ เลือกไฟล์ทั้งหมดก่อน หลังจากนั้นกด F2 นะ กด F2 แล้วเลือกเปลี่ยนชื่อนะคะเลือกเป็นตั้งชื่อไฟล์เป็น test 555 นะคะ หลังจากนั้นกด enter นะคะ ไฟล์ทุกไฟล์ก็จะเปลี่ยนเป็น test 555 แต่จะมีวงเล็บตามหลังมานะคะ เพราะโฟลเดอร์หรือไฟล์จะชื่อซ้ำกันไม่ได้นะคะ ภายในโฟลเดอร์เดียวกันนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือโฟลเดอร์นะคะ